แม่
น้องดาววีคิดสมาย
แบล็คลูก
ค่อยๆนะครับแม่ เดี๋ยวแม่นั่งตรงนี้ก่อนนะครับ
ขอบใจนะลูก
ครับ ทำไมแม่ถึงเป็นแบบนี้ล่ะครับ
คือ แบ็คจำวันนั้นได้ไหมลูก วันที่แม่ตัดสินใจผิด เพราะความเชื่อใจ ทำให้แม่ต้องมาลำบากแบบนี้ จ้าจ้าพี่โอนเงินให้หนูแล้วนะหนูได้รับหรือยังล่ะ จ้าจ้า โอเคก็ดีแล้วจ้ะ งั้นแค่นี้นะ
เมื่อกี้แม่โอนเงินให้ใครเหรอครับ
อ๋อ อ๋อ แม่โอนเงินค่างานน่ะ
อ๋อครับ เออแม่ครับ ผมเห็นจดหมายบัตรเครดิตมาเมื่อเดือนที่แล้วแม่ใช้เงินไป300,000ไปซื้อกระเป๋ามาเหรอครับ
เออเออ อ๋อ ใช่ลูกแม่ไปรูดซื้อกระเป๋ามาน่ะ
แต่ผมไม่เห็นกระเป๋าใบใหม่คุณแม่เลยนะครับ คุณแม่เลอะหมดแล้วค่อยๆกินดิครับ เลอะหมดเลยอ่ะ
เพื่อนแม่เขายืมไปใช้ก่อนนะลูก
ครับ อีก2 วันผมจะไปสัมมนาที่ต่างประเทศแล้วแม่จะเหงาไหมครับเนี่ย ผมไปนานเลยนะรอบนี้
ไม่เหงาหรอกลูก ลูกไปแค่ครึ่งปีเอง
ผมไม่อยู่แม่ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับไม่ใช่ช้อปปิ้งจนเพลินล่ะ
จ้าลูก เออนี่ลูก วันเดินทางแม่คงไม่ได้ไปส่งนะพอดีแม่ติดธุระ
ธุระอะไรเหรอครับแม่
ธุระทั่วไปเนี่ยลูก
สวัสดีค่ะพี่ต้นอ้อย รอบีมนานไหมคะ
ไม่นานเท่าไหร่หรอกจ้ะ
พี่ต้นอ้อยคิดถูกแล้วล่ะค่ะ ที่มาลงทุนขายที่ดินกับบีม ที่ดินตรงนี้บีมรับประกันเลยค่ะ ว่าจะได้กำไรคืนถึง10 เท่า บีมเอาชื่อคุณพ่อบีมรับประกันได้เลยค่ะ
โห10 เท่าเลยเหรอคะน้องบีม
ใช่สิคะ บีมรับปากได้เลยค่ะ ว่าบีมจะคุยกับคุณพ่อให้ บีมไม่ทำให้พี่ต้นอ้อยผิดหวังแน่นอนค่ะ
น้องบีมพูดถึงขนาดนี้พี่ก็มั่นใจค่ะ ว่าแต่ น้องบีมอยากได้อะไรอีกไหมคะเดี๋ยวพี่ซื้อให้
แหม จริงๆบีมก็ไม่อยากได้อะไรหรอกนะคะ แต่ก็ไม่อยากขัดศรัทธาพี่ต้นอ้อย ถ้าพี่ต้นอ้อยซื้ออะไรให้บีมก็รับหมดนั่นแหละค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่จัดชุดใหญ่ให้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้น้องบีมยังโสดอยู่ไหมคะ ลูกชายพี่โสดนะ
ตอนนี้บีมยังโสดอยู่ค่ะ บีมยังไม่มีแฟน นี่ค่ะ คุณพ่อฝากเอามาให้พี่ต้นอ้อยเซ็น นี่ค่ะ
เซ็นอะไรเหรอคะน้องบีม
เรื่องที่ดินนั่นแหละค่ะพี่ต้นอ้อย
อ๋อได้เลยค่ะ หลังจากนั้นไม่กี่วัน บัญชีแม่ก็ถูกแฮ็ก เงินที่ลงทุนไปก็ไม่ได้คืน ธนาคารก็มายึดบ้าน บอกว่าแม่ไปค้ำอะไรไว้ก็ไม่รู้ แล้วมือถือก็ถูกขโมยไปตอนที่แม่ไปแจ้งความอีก
ไม่เป็นไรนะครับแม่ เดี๋ยวแม่ย้ายไปอยู่กับผมก่อน แล้วเราค่อยมาคิดกันว่าเราจะทำยังไงต่อดี
จ้ะลูก แม่ขอโทษนะ ที่แม่ทำอะไรไม่คิด จริงๆแม่น่าจะคิดสักนิด ว่าอย่างท่านดร.ดนัย คงไม่มาอ้างโน่นอ้างนี่ แล้วให้มาเซ็นอะไรก่อนแบบนี้ แม่ผิดเองแหละ
ไม่เป็นไรนะแม่ เรื่องมันผ่านมาแล้ว
สวัสดีค่ะคุณวา รอบีมนานไหมคะ
ไม่นานเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มคุยเรื่องลงทุนที่ดินของคุณพ่อบีมกันเลยดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ
บีม
พี่ต้นอ้อย อะไรคะคุณบีม เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เป็นค่ะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนหลอกลวง เป็นมิจฉาชีพ อย่าไปเชื่อนะคะ ฉันถูกหลอกมาแล้ว
นี่มันอะไรคะคุณบีม ไหนคุณบอกว่าคุณเป็นลูกสาวของท่านดร.นายไงคะ
แบล็กลูก โทรแจ้งตำรวจเร็ว เขาหลอกแม่ไม่พอ ยังมาหลอกคนอื่นอีก
ครับแม่ เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะคุณ จะหนีไปไหน
คุณบีม
แบล็กระวังตัวนะลูก
คุณคะ ขอบคุณคุณมากนะคะที่ช่วยฉัน ถ้าคุณบอกฉันช้ากว่านี้ ฉันคงเป็นเหยื่อรายต่อไปแน่เลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันแค่ไม่อยากให้ใครโดน เหมือนกับที่ฉันโดน
ปล่อยฉันนะฉันบอกให้ปล่อยไง
ผมจะปล่อยคุณไปได้ไง คุณทำกับแม่ผมขนาดนี้
ฉันบอกให้ปล่อย ปล่อยฉัน
ไม่ปล่อย ผมปล่อยไม่ได้
ทำงานระวังด้วยนะมิ้ว อย่ามัวแต่ซุ่มซ่ามล่ะ
รู้แล้วนะออมไม่ต้องเป็นห่วงเขาขนาดนั้นก็ได้
จ้า
แหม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  แกอีแค่คนงานก่อสร้าง จะต้องล่ำลาอะไรมันนักหนาฮะ
นั่นสิคะคุณแม่
คุณป้าคะ
ไม่เป็นไรออม เขาไปทำงานก่อนนะ ผมไปทำงานก่อนนะครับคุณป้า สวัสดีครับ ขอบใจมาก
เชิญครับนาย
คุณป้า ทำไมเดือนนี้ค่าน้ำค่าไฟแพงจังคะ
โอ๊ย จะบ่นอะไรนักหนา ยังไงสามีเธอก็ต้องจ่ายทั้งหมดอยู่แล้ว จริงไหมคะคุณแม่
จริงจ้ะลูกบีม นี่ยายออม แกอย่าลืมบอกตามิ้วด้วยล่ะว่ายังมีค่าบ้านที่ยังต้องจ่ายอีกนะ
แต่บ้านนี้คุณป้าเป็นคนเอาไปจำนองที่ธนาคารเองนะคะ ทำไมภาระต้องไปตกที่มิวด้วย
แล้วจะทำไม ฉันให้พวกแกมาอยู่อาศัยด้วยก็ดีเท่าไหร่แล้วให้จ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟแค่นี้ทำมาเป็นบ่น
ใช่ หัดสำนึกกันบ้างนะ
แล้วทำไมคุณป้ากับบีมไม่ช่วยกันทำงานหาเงินมาจ่ายค่าบ้านกันบ้างล่ะคะ
นี่ ฉันอยู่บ้านก็เหนื่อยแล้วจะไปทำงานให้เหนื่อยเพิ่มอีกทำไม
พี่ออม มีสามีเป็นกรรมกรก็เหนื่อยหน่อยนะ พี่เองก็ยังไม่ได้งานเลยนี่ สู้ๆนะคะ ฝากเก็บด้วยนะคะ
อ้าวมิวกลับมาแล้วเหรอ วันนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอก แล้วนี่บินอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
เดือนนี้ค่าใช้จ่ายสูงมาก มิวต้องเสียเงินเยอะแน่เลย
ไม่เป็นไร เขาจ่ายได้
ออมต้องขอโทษแทนคุณป้าออมด้วยนะ ออมจะรีบหางานทำให้ได้เร็วๆ จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระมิว
ไม่เป็นไรออม ไม่ต้องคิดมาก ไปเราไปกินข้าวกันดีกว่า
อืม กับข้าวมีแค่นี้เหรอคะ
มื้อนี้ต้องประหยัด
ไม่เป็นไรออม มิวกินได้ มิวชอบกินผัก
อืม ไป อ้าว อิ่มแล้วเหรอ
อืม อิ่มแล้ว
เอ้า อิ่มแล้วก็เอาขยะหลังบ้านไปทิ้งด้วย
ได้ครับคุณป้า
เฮ้ยน่ากินจังเลย
ทำไมคุณป้ากับบีมต้องแอบอาหารไม่ให้มิวกินด้วยล่ะคะ
อุ๊ยอาหารดีๆแบบนี้จะแบ่งให้คนงานกินทำไม
ใช่ ฉันเห็นแกเป็นหลานนะ ถึงได้แบ่งให้กิน เร็วรีบกินเร็ว
น้ำได้แล้วค่ะป้าจุ๋ม
ขอบใจ
คุณแม่คะ คุณแม่ คุณแม่
อะไรลูก มีเรื่องอะไร
ธนาคารจะมายึดบ้านเราแล้วค่ะคุณแม่
ฮะ ยึดบ้าน จริงๆด้วย ยายออม แกต้องรีบไปขอเงินตามิวแล้วเอาไปถ่ายบ้านด่วน
เงินเยอะขนาดนั้น มิวเขาจะไปมีได้ไงล่ะคะคุณป้า
ไม่รู้แหละ ยังไงเธอก็ต้องบอกสามีเธอให้มาจัดการ
ใช่ หรือแกจะยอมให้ไม่มีที่ซุกหัวนอนกันทั้งบ้าน
แต่ว่า
ยายออม ถ้าแกกล้าขัดคำสั่งฉัน แกโดนดีแน่
หยุดเสียมารยาทกับแฟนผมได้แล้วครับ
มิว
คิดว่าใส่สูทมาแล้วจะทำให้ดูรวยงั้นเหรอ แกมันก็แค่คนก่อสร้างจะแต่งชุดให้ดูดีขนาดไหน ยังไง แกก็คือคนงาน แต่ก็ดี ไหนๆก็มาแล้วแกรีบเอาเงินมาถ่ายบ้านด้วยก่อนที่บ้านจะโดนยึด
มิว
ผมไม่มีหรอกครับ ถึงมี ผมก็ไม่ให้คุณอีกต่อไป
กล้าดียังไงมาพูดกับฉันแบบนี้ฉันเป็นป้าสะใภ้แกนะ
ก็เพราะผม เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ไงครับ
แกพูดเพ้อเจ้ออะไรของแก
ใช่ อย่ามาพูดมั่วๆนะ แกมีหลักฐานเหรอ
นี่ไงครับหลักฐาน
บีมไปเอามาดูสิลูก
ค่ะ คุณแม่ โฉนดจริงๆด้วย
นี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย
ก็หมายความว่า ผม คือประธานบริษัท ที่คุณเอาบ้านมาจำนองไงล่ะครับ ที่ผ่านมา ผมยอมให้พวกคุณกดขี่ต่างๆนานา และจ่ายค่าบ้านให้ก็เพราะ ผมเห็นแก่ภรรยาของผม แต่ตอนนี้ ผมจะไม่ขอโทษอีกต่อไป
อย่าโกรธพวกเราเลยนะลูกนะป้าก็แค่อยากทดสอบหลานเขยเท่านั้นแหละ
ใช่ค่ะ
หรอครับ ลองใจหรือตั้งใจกันแน่ ต่อไปนี้ ผมจะไม่ให้ภรรยาของผม โดนพวกคุณกดขี่ต่อไป ออกไปจากบ้านผมได้แล้ว
อ้อมหลานรักช่วยบอกทีอย่าไล่ป้ากับลูกออกไปเลย
นะพี่ออมช่วยคุยกับสามีพี่ให้หน่อยนะพี่ออม
ไปสิครับ
ก็ได้ฉันไปก็ได้แต่ขอไปเก็บเสื้อผ้าก่อนแล้วกัน ไปกันเถอะลูก
คุณแม่คะเราจะไปอยู่ไหนล่ะคะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันไปเก็บของก่อนลูก
โอ้ยคุณแม่
มิว แล้วทำไมมิวต้องแกล้งปลอมตัวเป็นคนงานด้วยล่ะ
เขาแค่อยากจะลองใจออมเฉยๆว่าถ้าเขาจน ออมยังจะรักเขาไหม
แล้วตอนนี้รู้ยังล่ะ
รู้แล้ว เขารักออมนะ
ออมก็รักมิวเหมือนกัน
ชลบุรีเขามีหมูแดงอะแดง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 ศรีสะเกษก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่ โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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  อะหอมแดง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 อะหอมแดงเป็น